เลยค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของแจ๋มดทุกคนทุกท่านนะคะ ตอนนี้แจ๋มดแบบคลิปนี้เป็นคลิปคลิปจริงๆแล้วคือว่าจะจะไม่ถ่ายแล้วก็จะเดินลงจากพระธาตุแล้วนะคะ เป็นคลิปที่เซอร์ไพรส์มากนะคะอ่าป้าเข้ามาใกล้ๆหน่อยค่ะ ซูมเลยนะคะ อ่าตรงเนี้ยคือ ตรงนี้คือเซอร์ไพรส์มากนะคะ ว่าเป็น อ่า เขาเรียกอะไรคะ ข้าวเหนียวทุเรียนข้าวเหนียวทุเรียนนะคะเนี่ยค่ะ สองสองชุดเลยนะคะ เป็นอะไรที่มันเซอร์ไพรส์ตรงไหนรู้ไหมคะแจ๋มดเข้ามาตั้งแต่ อ่าจะอาจจะไล่ยาวหน่อยนะคะ จะจะบอกว่าให้ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องของแจ๋มดได้ดูกันนะคะว่า เมื่อเช้าเขามีโรงทานข้างล่าง มีของกินเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็ ตรงเนี้ยคือมันเป็นพวกข้าวเหนียวทุเรียน <laughs> อ่า ด้วยความที่ อ่าแจ๋มดก็อยากจะกินกับเขาอะนะไปไปเข้าแถว ไปเข้าแถวเอา แต่ปรากฏว่าคนเยอะมากมันแน่นแจ๋มดก็เลย <laughs> ไปอุดหนุนร้านค้า ไอ้ของฟรีที่จะจะกินเนี่ย คือไปรอคิวเอาข้าวเหนียวทุเรียนเนี่ย คือมันเป็นเซอร์ไพรส์ตรงนี้ แจ๋มดก็ไม่เอานะคะ จนกระทั่งแจ๋มดก็เดินถ่ายคลิปไปทั่วเลย จนกระทั่งมาสรงน้ำพระธาตุเป็นที่เรียบร้อยกราบนมัสการเรียบร้อย จะลงกลับค่ะ ก็มีเจ้าหน้าที่ที่เขาอยู่ข้างบนนู่นนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่เลยนะคะ ก็มายื่นตัวเนี้ยให้แจ๋มดบอกว่า เอา ขนมไปกินนะคะ เขาให้มาสองชุด แจ๋มดก็ไม่รู้แจ๋มดกำลังทำบุญอยู่แล้วก็ <coughs> เขียนป้ายองค์พระธาตุอยู่เอ่อผ้าที่ห่มองค์พระธาตุ พอหันไปแค่นั้นแหละขนมอะไรก็หันไป ก็กลายเป็นข้าวเหนียวทุเรียนที่ที่ที่เขาเอาลงไปแจกข้างล่างอะนะที่เขาใส่หม้อ แจ๋มดไม่ได้ตรงนั้นไง แต่นี่แจ๋มดจะกลับแล้วอ่ะ มีคนเอามาให้ ก็มันเป็นอะไรที่แปลกใจและก็เซอร์ไพรส์มากนะคะแจ๋มดก็อันนี้คือบุญกุศลครั้งที่แบบมันยิ่งใหญ่มากนะคะ อ่าแจ๋มดจะเกริ่นให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของแจ๋มดได้ดูได้ฟังกันนะคะ ว่าครั้งหนึ่งณที่ที่ตรงเนี้ย อ่า ตรงนี้ก็คือ ถ้าเป็นทั้งหมดทั้งมวลเลยนะคะ อ่า ตระกูลพ่อแม่พี่น้อง อ่า ปู่ย่าตาทวดของแจ๋มดเป็นคนพื้นที่ของบ้านแม่ทะนี่นะคะ ตรงที่พระธาตุดอยม่วงคำ ถ้าจะพูดไปก็ ก็อ่า จะยาวนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์แล้วก็แจ๋มดมีความผูกพันตั้งแต่เด็กนะคะอ่าพ่อแม่พี่น้องตระกูลทั้งหมดชอบมาทำบุญอยู่ที่วัดที่นี่ แม้กระทั่งแจ๋มดก็เคยขึ้นมาพาเพื่อนฝูงนะคะ